จงนอบน้อม นุ่มนวล และน่ารัก อีกแน่นหนัก ในหลักการที่หาญกล้า มีศิลปะแห่งผู้นำจำนันจา มีสายตากว้างไกลใจมั่นคง มีทิฏฐิไม่วิปริตคิดแตกต่าง หาหนทางสัมพันธ์กันเลยหลง มีน้ำใจตั้งตระหง่านหาญมั่นคง ก็เพื่อทรงคุณงามและความดี คนเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่ ต้องนอบน้อมเป็นพื้นฐาน แล้วก็นุ่มนวลน่ารัก สำคัญที่สุดก็คือว่า หนักแน่น มั่นคง ในหลักการ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็หาญกล้าดังกล่าว ขอทุกท่านทุกคนฉลาดในอารมณ์นะ จะมีความสุขเป็นยิ่งนักขออนุโมทนา